สวัสดีค่ะพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องหมูบิวแชนแนลอีกแล้วนะคะพี่น้อง พี่น้องค่ะ มื้อนี้หมูบิวพาพี่พาน้องมาเบิ่งฟินเล่นะคะ อายุ 25 วันนะคะ น้องกำลังสวยเลยค่ะ ไปชมกันเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมูบิวแชนแนลแหน่เด้อค่ะ อันนี้คือผักไฮโดรโปนิกเนาะค่ะ ผักไร้ดินเนาะค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมูบิวแชนแนลแหน่เด้อค่ะ ช่วงนี้จะยังไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าหลังจากที่หมูบิวเอาตัวนี้ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ผ้ายางค่ะ มาคลุมโรงเรือนค่ะ เมล็ดฝนก็บ่ถืกปานใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ <coughs> เนี่ย ลงมาดูตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ น้อง 25 วันนะคะ งามบ่พี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งฮากค่ะ เบิ่งฮากของเขาค่ะ ขาวจั๊วะเลยค่ะพี่น้อง เบิ่ง งามบ่ค่ะ อันนี้คือ 25 วันเนาะค่ะ อันนี้คือฟินเล่ ฟินเล่ค่ะ เบิ่งสวยค่ะ ภูมิใจนำเสนอค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้หมูบิวแชนแนลแหน่เด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องหมูบิวแชนแนลเด้อจ้า นี่ค่ะ กำลังงามเลยค่ะพี่น้อง นะ ให้เบิ่งฟิน อันเพิ่นลงมาเนาะค่ะ บัตเตอร์เฮด งามบ่ค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้หมูบิวก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ